ของการเคาะปอดนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของตำแหน่งเลย ตำแหน่งที่เราเคาะปอดนะคะ เราจะเคาะตรงบริเวณที่มีเนื้อปอดอยู่เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือตรงใต้กระดูกนะคะไหปลาร้านะ จนถึงชายโครงของลูกก็คือเคาะตรงที่มันมีเนื้อปอดนั่นเอง ก็ต่อมาก็คือท่าทางในการเคาะปอดนะคะ จริงๆท่าทางเนี่ยโอ้โห ถ้าเอาตามหลังจริงคือท่าเยอะมากนะคะ แต่ว่าคือแม่โบนะคะก็จะมาแนะนำท่าเบสิกนะคะ ที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านทำได้ แล้วก็มีความปลอดภัย คุณพ่อคุณแม่เองก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจนะก่อนนะคะที่เราจะใช้ในการเคาะปอดลูกน้อยของเรานั่นก็คือ 1 เลยนะคะ ผ้าห่อตัวนะคะ เพื่อป้องกันลูกดิ้นนะ2ก็คือผ้าวางรองนะคะ ตรงบริเวณตำแหน่งที่เราจะใช้เคาะปอดค่ะ แล้วก็ 3 ก็คือฝ่ามืออรหันต์ของผู้ปกครองนั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะเคาะปอดนะคะคุณแม่นะ เราค่ะจะทำมือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้แรงนะคะที่มาจากในส่วนของอุ้งมือนี้ลงไปนะคะเนาะแล้วก็ที่เราทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่ตรงนี้ค่ะจะได้มีอากาศอยู่ เวลาที่เราเคาะปอดนะคะ เราจะทำการอัดนะคะ อากาศลงไปในตรงตำแหน่งตรงนั้นนะคะ แล้วก็เวลาเคาะนะคะ เราอะค่ะไม่ใช่แบบเคาะเหมือนเราตีอย่างแบบนี้นะคะ เราจะเคาะโดยการที่เราอะค่ะสะบัดข้อมือนะคะสะบัดข้อมือเพื่อที่จะดันแอร์นะคะ อากาศตรงนี้ค่ะ ลงไปตรงบริเวณเนื้อปอดนั่นเองท่าแรกได้แล้วใช่ไหมคะท่าอะไรท่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เคาะลงไปแบบนี้นะคะลองเคาะดูลองเคาะที่ตัวเองดูก็ได้ค่ะ การเคาะที่ถูกวิธีนะคะมันจะไม่เจ็บนะคะ คุณแม่มันจะรู้สึกว่าเหมือนมีใครมานวดตรงบริเวณปอดของเราแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราเคาะปอดให้ลูกนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าลูกค่ะจะไอ เพราะว่ามันมีเสมหะหลุดออกมามากองที่ทางเดินหายใจส่วนกลาง แล้วลูกเขาก็พยายามที่แบบไอออกมานั่นเองนะคะเนาะถ้าเคาะและเจ็บเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่นะคะเคาะผิดนะเดี๋ยวซ้อมเคาะใหม่นะคะทำมือเป็นอุ้งมือแบบนี้นะคะ เหมือนรูประฆังรูปถ้วยแบบนี้ แล้วก็เคาะลงไปนะคะใช้แรงสะบัดของข้อมือนะคะเนาะทีนี้พอจังหวะที่ลูกของคุณแม่นะคะไอใช่ไหมจังหวะที่ลูกไอค่ะ ให้เราเปลี่ยนนะคะจากเคาะเนี่ยค่ะมาเป็นการสั่นนะคะหรือว่า vibration นะคะก็คือเราจะทำในลักษณะที่สั่นนะคะตรงไปนะคะตรงเนื้อปอดของลูกนะคะ การสั่นนะคะหรือว่า vibrate นะคะตรงบริเวณเนื้อปอดนะคะตอนจังหวะที่ลูกไออะค่ะ มันจะทำให้เสมหะที่อยู่ตรงนี้ค่ะ มันหลุดออกมาได้ง่ายมากขึ้น ลูกเขาก็จะสามารถที่จะไอนะคะ ขับเสมหะออกมาได้ง่ายมากขึ้นด้วย ก็ในการเคาะในแต่ละท่านะคะ ก็ควรจะใช้ระยะเวลาในการเคาะอยู่ที่ประมาณ 1-3 นาที แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะคะ โอเคไหม